ไอ้จิ๋วจิ้วว่า ผมกินต้องบนแล้วเอาป้อนก็ได้เอา ไอ้กัดแล้วกัดแล้ว อ๋อไอ้หมูหมู กินไหม กินไหมกินไหม เอาคุณแม่ อ๋อเอา ครับ อ๋อกินอิ่มแล้วโอเคโอเคอ่ะเช็ดก่อนเช็ดก่อนเดี๋ยวนะปลาเหลืออีกไหม จิ๋ว อ๋อ ไม่กินนะแต่คุณแม่นี่ก็ไม่รู้จักอิ่มเลยอ๋อหมดแล้วสองตัวแล้วอะ หมดแล้วอะเหลือแต่หัว อ๋อเอากระป๋อก่อนครับ โอ้ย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  อ่ะ ครับมูมู ไหน แสงแดดเหรออ้ายแสบตา มูมูแมวโรงงาน ครับที่เหลือเป็นหัวนะลูกกินมาได้แล้วอะลูก ทำไมแมวเขาบ่ถึงบ่กินบนจานหรอ อันนี้ก็ห้อยตองแตงทำไมเนี่ย เอ้า ครับ จิ้วจิ้ว เดี๋ยวคุณแม่เรากินดีกินล้ำคุณแม่ อ๋อ อ่ะหมูหมูปอแล้วปะโอ้ยไม่ตัวยังอ้วนอยู่เหรอ ทำไมยังอ้วนอยู่อ่ะ หมดแล้วครับอ๋อแต่เหลือเป็น ดูแล้วนี่กินได้ก็ เอาละโอ้ย อ๋อ เอาแล้วลูกเหรอ ครับ เดี๋ยวลูกแล้วลูกแล้ว ลูกมาเกาะเป็นทำไมหรอ เกาะหลังคุณแม่ดีกว่า ครับ เอาละเอาโอเค ไป เดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อน ลูกตรงนี้หมดแล้วครับหมดละหมดละไม่ต้องฟิตติ้ง เดี๋ยวมาใหม่เนาะ เอ้ยแมวโรงงาน อ๋อไม่หมดหมดผมก็กินแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้นี่นะเอาไปไหนแล้วจิ๋วแล้วจิ๋ว โอ้จิ๋วไปไหนล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมหาวิทยาลัยแห่งยุคแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งยุคแล้วเนี่ย เฮ้ย น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย โอ้ คุณแม่ยังกิ๋นอยู่เลย นี่บ่กิ๋นแล้วบ่แม่ มาหมูหมูกิ๋นแล้วบ่ อ๋อ อากาศหนาวเนาะ ไอ้หยา เอ้ย แกล้งแมวเว้ย แกล้งแมวเว้ย เอ้ย เกาะหลังคุณแม่ เอาละ โอเค แค่นี้พอก่อนเนาะ อ่ะ มันเริ่มร้อนแล้ว อ่ะ ปลาก็หมดแล้วอ่ะ ปลาหมดแล้ว ปลาหมดแล้ว ครับ จะไปก่อนนะ ผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เนาะ จิ๋ว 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 ไอ้ เข้าไปก็ละ หมูหมู เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวหมูหมูเนาะ เดี๋ยวเราเอาลูกไปเถอะ อ่ะ เดี๋ยวขอมาแกล้ง อ่ะ เอา หลบใน หลบในก่อน อยู่ข้างในไปก่อน อ๋อ หมูหมู ครับ เดี๋ยวพรุ่งมาใหม่ลูก ผ่อลูกด้วยนะ